พี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจอย สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีครับ มาเจอกันอีก
คิดถึง
คิดถึงจอยแล้ว
คิดถึง
คิดถึงมากเลย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังพี่วีพูดคุยนะคะ อยากเชิญชวนคุณผู้ชมก่อน หลายคนอาจจะยังไม่ได้กลับมาพี่วี ยังไม่รู้ว่าจะมาจัดตอนนี้ในตอนช่วงเก้าโมง
อ่า
สิบโมงนี้นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นในส่วนของตัว
ค่ะ
YouTube แล้วก็ Facebook เป็น คิว อาร์ Code ให้พี่วีกดหรือยัง กดติดตามน้องหรือยัง
คิว
อยากให้กดนะคะคุณผู้ชมเวลาที่เราจัดรายการกันมันจะได้เด้งเตือน
เดี๋ยวส่งมาให้ดี เหรอ อ้าว แล้วพี่ต้องกดยังไงอ่ะ
หาพี่วีหยิบ <laughs> หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนเลย ดูได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้กับคุณผู้ชมเลย
มันขึ้นมาหน้าจอเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ทำทีหลัง เดี๋ยวน้องส่งมาให้พี่ พี่ยิ่งเก่งเทคโนโลยีอยู่
ได้เลยได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปคุยเรื่องของ DELTA วันนี้อยากชวนพี่วีคุยเรื่องนี้มากๆเลย เพราะว่าเราคุยกันเนาะกับภาพรวมตลาด
ค่ะ
แล้วเวลาพี่เดลแสดงอิทธิฤทธิ์ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย
จ้า
มันมีระยะต่อการลงทุนทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะไปอ่านภาพรวมของการลงทุน พี่วีทรัมป์มาจีนออกมาตรการสิบ
อืม
ล้านล้านหยวน มันน่าจะส่งผลดีต่อหุ้นบ้านเราไหมอะเปิดตลาดมาวันนี้ ประเดิมวันแรกตอนตอนช่วงเปิดตลาดนี้ลบ
<laughs> สิบล้านล้านอยู่มันนิดเดียวเองนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของเขา แล้วก็เป็นการช่วย เอ่อ รัฐบาลท้องถิ่นถูกไหมครับ อ่า เรา เราต้องยอมรับจริงๆว่าปัญหาจีนเนี่ยมันเริ่มต้นจากภาคอสังหานะครับ อ่า ธนาคารกลางแล้วก็รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยกลัวที่สุด กลัวที่สุดในการแก้ปัญหา ไม่ได้หนี้ภาคครัวเรือน ไม่ได้หนี้ภาครัฐนะครับ แต่เป็นภาคอสังหาฮะ ภาคอสังหานี่เป็นภาคที่แก้ยากมาก เอ่อ แต่ว่าน้องๆหลายคนที่ฟังรายการนี้คงยังไม่เคยเจอที่เรามีปัญหาอสังหาริมทรัพย์ตอนต้มยำกุ้งใช่ไหม บางคนอาจจะไม่รู้นะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยภาคอสังหาริมทรัพย์บ้านเราอ่ะ เรามีบริษัทที่วันนี้เราไม่เห็นแล้วเยอะมากนะครับ แล้วก็เก็งกำไรกัน เมื่อก่อนสมัยก่อน วันนี้ยังมีอยู่นะครับ อย่าง บีแลนด์เนี่ย ตอนนั้น เอ่อเกือบจะล้มละลายไปก็ช่วงต้มยำกุ้งเหมือนกันนะครับ บางกอกแลนด์ เมื่อก่อนดังมาก ถือว่าเป็นแบบใหญ่กว่าแลนด์เฮาส์อ่ะ เอางี้แล้วกันนะครับ สมัยนั้นน่ะ อ่า แล้ว แล้วก็ล้มไป ยังไม่ล้มนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ แล้ววันนี้ก็ยังฟื้นตัวกลับมาไม่ได้นะครับ ว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นภาคที่พอเรามัน มันล้มไปแล้วเนี่ย มันฟื้นยาก มันก็แสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาที่ยากนะครับ จีนเนี่ยเขามีปัญหา Evergrande เนี่ยมาน่าจะประมาณสักจริงๆก่อนโควิดด้วยแหละครับ <laughs> แล้วก็มาหลังโควิดแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังแก้ปัญหานั้นไม่ได้นะ แล้วมันก็เลยเป็น
อืม
domino effect ไปถึง ภาคอสังหาริมทรัพย์ของคนอื่นไปด้วยที่เขาลงทุนอยู่ดีๆขายได้ก็กลายเป็นขายไม่ได้เป็นโดมิคือขายเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นี่อย่าลืมนะเวลาคุณซื้อคุณต้องรอหกเดือนปีหนึ่งใช่ไหมครับถึงจะเข้าไปอยู่ได้ แล้วการที่คุณจ่ายเงินเนี่ยไปเรื่อยๆหกเดือนหนึ่งปีอะแล้วหนึ่งปีข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะได้อสังหาเราไหมอะเขาหยุดซื้อแน่มันไม่เหมือนซื้อมือถือถูกไหมครับซื้อปุ๊บได้ปั๊บอะ เออมันไม่เหมือนซื้อรถยนต์อะซื้อปุ๊บถอยปั๊บอะไม่เกินเดือนก็ถอยออกมาแล้วอะแต่อสังหาแก้ยากมากวันนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะไปแก้อสังหาหลายๆภาคนะครับในส่วนของรัฐบาลท้องถิ่นเองก็มีปัญหานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไป
อืม
ลงทุนในภาคอสังหาส่วนของภาครัฐนะครับเยอะเหมือนกันแล้วก็ปรากฏว่ามันก็มันก็ไม่สามารถ generate อะไรให้กับรัฐบาลท้องถิ่นได้ไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลท้องถิ่นได้ ก็เกิดปัญหาหนี้สินนะครับก็เลยเอาเงินเนี่ยเข้าไปช่วยมันก็เหมือนการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเหมือนเดิมอะครับในตราบใดที่ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือจะทำยังไงให้ประชาชนคนจีนเนี่ย เขามีความมั่นใจในการที่จะกลับมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ใหม่ อันเนี้ยต้องใช้เวลาแล้วก็จะไม่ได้แก้ปัญหาได้ง่ายดังนั้นเราก็เลยไม่เห็น การปรับตัวดีขึ้นของตลาดหุ้นจีนเพราะว่าไม่มีคนเชื่อมั่นแต่อันนี้ก็พูดอย่างเดียวไม่ได้อีกเพราะว่าตอนนี้จะให้คนซื้อหุ้นจีนน่ะก็ต้องมองตาโดนัลด์ทรัมป์ด้วยอะครับ
อืม
ว่า แล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะเอายังไงว่าเขาจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้ามากน้อยแค่ไหน เขาจะบังคับให้บริษัทอเมริกาเนี่ยถอนการลงทุนจากประเทศจีนออกมาจริงหรือเปล่า แล้วประเทศจีนจะแก้ปัญหาลุกตรงนี้เนี่ยยังไง มันก็ยังเป็นปัญหาที่ยังไม่มีคำตอบนะครับเมื่อมันไม่มีคำตอบเนี่ยต่อให้คุณใส่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถกระตุ้นให้ประชาชนคนจีนมีความมั่นใจว่าจะไม่กระทบจากเรื่องพวกนี้ได้นะครับดังนั้นเราคงต้องเจอปัญหานี้ไปนานและสังเกตได้ดีนะครับมันไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นจีนนะที่ปรับตัวลดลงมาแล้วก็แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตลาดหุ้นไทยนะครับอย่าเพิ่งว่านายกนะ
อืม
เพราะมันไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นไทยนะครับมันตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้แดงแดงทั้งแผงนะครับยุโรปก็แดงเอาถ้าสังเกตได้ดีเนี่ยอเมริกาบวกอยู่คนเดียวนะครับยุโรปก็แดงยุโรปแดงเพราะอะไรเพราะทรัมป์จะบอกว่าเฮ้ยเองอ่ะไม่ช่วยยูเครนเลยมีแต่ฉันจ่ายตังค์ให้ยูเครนยูอ่ะต้องช่วยยูต้องเอาเงินน่ะไปใส่ให้ยูเครนด้วยถ้าจะรบนะถ้าไม่ใส่แล้วเลิกรบจบกันอ่ะประเทศยุโรปก็กลัวอีกก็ต้องเอาเงินถ้าจะต้องรบต่อนะครับก็ต้องเอาเงินไปโปะงบประมาณเอาไปช่วยยูเครนมากขึ้นนะครับเพราะว่า
โอ้ ค่ะ
เขามีข้อตกลงกันในนาโต้ ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินค่าไอ้สนับสนุนเรื่องของกองทัพเนี่ยให้ได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจนะครับซึ่งยุโรปแต่ละประเทศเขาไม่ทำกันเขาไม่มีแหละเงินน่ะอันนั้นก็หุ้นยุโรปก็ติดลบจีนเราก็รู้อยู่แล้วติดลบเพราะอะไรพอจีนติดลบปุ๊บเนี่ยมันก็มากระเทือน emerging market ทั้งหมดเลยถูกไหมครับว่าเอ้าจีนโดนฉันก็เฮ้ยเราทำธุรกิจกับจีนแล้วก็เดี๋ยวกลัวสินค้าจากจีนไหลเข้ามาเพราะขายอเมริกาไม่ได้จะไหลเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าลงหมดเลยนะครับงั้นเราเป็นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันนะครับว่าทุกคนมองณวันนี้นะครับมองแบบสุดโต่งมากนะลงทุนผมบอกจริงๆอาจจะอาจจะแต่อาจจะเป็นเพราะเรื่องการเก็งกำไรนะครับสุดโต่งมากเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในเดือนมกราหลังเดือนมกราคมเขารับตำแหน่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอเมริกาจะได้ประโยชน์ทุกเรื่องเลย
อืม
นโยบายทั้งหมดเนี่ยอเมริกาได้ประโยชน์หมดเลยทุกประเทศจะต้องสูญเสีย
จริงๆภาพทรัมป์หนึ่งกลับมาเลยเนาะ
สูญเสีย ใช่สูญเสียความสูญก็คือเสียเปรียบประเทศอเมริกาทั้งหมดเลยทุกนโยบายเลยซึ่งมันเป็นการมองสุดโต่งนะครับว่าบนสมมติฐานว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่เล่นคุณกลับ
อืม
นะครับบนสมมติฐานว่าเอ้ยอเมริกาทำอะไรก็ไม่มีใครกล้าหือมันอยู่บนสมมติฐานนี้ครับอเมริกาขึ้นภาษีจีนคงไม่ทำอะไรมึงจีนคงหงออะไรอย่างเงี้ยอินเดียคงหงอยุโรปคงหงอ
แต่แต่จริงๆมันมันต้องไม่เป็นแบบเดิมสิพี่เพราะทุกคนมีประสบการณ์แล้ว
<laughs> ซึ่ง ถูกเพราะฉะนั้นเขาไม่หงอและเขาก็เตรียมพร้อมไว้แล้วด้วยมันไม่มีประเทศไหนหรอกยกเว้นประเทศไทยอาจจะไม่ได้เตรียมนะครับแต่ประเทศอื่นเขาเตรียมนะฮะว่าเฮ้ยถ้าเกิดอันนี้หนึ่งสองสามเราต้องทำยังไงเพราะว่าอย่าลืมนะว่าจีนเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลกจีนเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้ส่งออกแร่ธาตุในการทำสินค้าเทคโนโลยีเยอะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไปเนี่ยเขาก็ผลิตสินค้าเทคโนโลยีไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับจีนก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้เหมือนกันแต่จะตอบโต้ในเชิงการขึ้นภาษีหรือจะตอบโต้ในเชิงของ
อืม
supply chain หรือจะตอบโต้ในเชิงของการดึงเงินออกจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือจะตอบโต้ในเชิงไหนอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าจีนก็สงวนท่าที
อืม
ในการที่จะตอบโต้อเมริกาอยู่เหมือนกันยุโรปเนี่ยคุณเป็นมิตรกับอเมริกาแต่อย่าคิดว่ายุโรปเป็นมิตรกับอเมริกาจริงๆมันเหมือนกับมันเหมือนอย่าหันหลังนะเว้ยกูแทงมึงได้ทุกเมื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่ายุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเรื่องกันไหมนะครับ
เราเราไม่มีช่วงฮันนีมูนเหรอพี่รอบเนี้ยมีไหมจะมี
ตรงนี้มันเป็นสิ่ง อะไรนะจ๊ะไม่มีฮันนีมูนแน่นอนทรัมป์มามันลุยอยู่แล้วแล้วผมว่าเชื่อว่าทุกประเทศก็รู้อยู่แล้วว่าทรัมป์จะทำอะไร
จะมีไหม อืม
แต่ว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยนักลงทุนเนี่ยผมมองว่าพี่มองว่าทุกคนเนี่ยไปไป bet on อเมริกามากเกินไปว่าทรัมป์มาเนี่ยอเมริกาได้ประโยชน์ทุกประเทศตายหมด
อืม
แต่จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นจอยก็รู้จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ไหมตอนที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็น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 ประธานาธิบดีครั้งแรกอะครับแล้วเขาพยายามขึ้นภาษี อ่ามาจีนนะครับ แล้วจีนก็เล่นกลับ ถูกไหมครับจีนเล่นกลับจนอเมริกาต้องบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องส่งทำไม่มาเองนะต้องส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาคุยอ่ะ
อืม
อ่าโอเคกูกูเอาแค่นี้พอ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คือมันมันสุดโต่งไม่ได้หรอกครับ ถ้าถ้าถ้าให้มองจริงๆเพราะว่า ถ้าเป็นการสุดโต่งจนเกินไปเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับอเมริกานะถึงแม้ตอนนี้นักลงทุนจะมองสุดท้ายมันจะกลับมาเป็น ประเด็นที่กระทบกับประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันสมมุติว่าถ้าสมมติ emerging market ทั้งหมดเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยและยุโรปเศรษฐกิจชะลอจีนชะลอ emerging market ชะลอเนี่ย จอยลองนึกถึงภาพสิว่าอเมริกาวันนี้รายได้จากต่างประเทศเยอะไหม บริษัทจดทะเบียนเขานะครับ รายได้ที่จะมาจากต่างประเทศเนี่ยจะครึ่งหนึ่งของบริษัทเขาอยู่แล้วนะเพราะอะไร Starbucks เงี้ย McDonald's เงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
YouTube เงี้ย Google เงี้ย Facebook เงี้ย ประเทศไทยนี่ใช้ Facebook เยอะมากเลยนะครับรายได้โฆษณาจาก Facebook นี่ก็เยอะไอ้ เอ ไอ หลอกลวงประชาชนยังโฆษณาผ่าน Facebook เลยอ่ะ คือเขาได้รายได้จากคนในเอเชีย ในยุโรปนะครับเยอะกว่ารายได้ที่ได้จากคนในอเมริกันเองด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำให้เศรษฐกิจเขาแย่แล้วเขาเลิกใช้บริการของคุณเพราะด้วยความที่ว่าเฮ้ยพอละฉันไม่ใช้ละฉันไม่ใช้ Netflix ละฉันไม่ทำไม่ซื้อ Prime Video ฉันไม่ดู Disney ละฉันไม่ดูหนังของคุณแล้วด้วยเอาฉันไม่ใช้สินค้าของคุณฉันไม่ใช้บริการของคุณ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็ต้องโดนอยู่ดีถูกไหมครับ เหมือนที่ Starbucks โดนอยู่ทุกวันนี้ครับว่าเฮ้ยคนจีนฉันไม่เอาแล้วฉันไม่กินกาแฟ
อืม
Starbucks ละมันกระเทือนไหมล่ะมันก็กระเทือน เนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่ เราเรายังเรายังเห็นไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับถ้าเราเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆและตัวเลขมันเริ่มสะท้อนมันอาจจะเป็นผลและนี่ยังไม่นับรวมเรื่องนโยบายด้านการเงินนะว่าเฮ้ยทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเงินเฟ้ออเมริกามันจะลงไหมใช่ไหมครับแล้วดอกเบี้ยจะลงหรือเปล่าดอกเบี้ยไม่ลงแล้วเศรษฐกิจอเมริกาจะฟื้นได้หรือไม่ เอ่ออย่าเพิ่งคิดนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาโตนะครับเศรษฐกิจอเมริกาโตชะลอนะ
อืม
นะครับโตชะลอปีหน้าก็โตเท่าเดิมนะด้วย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 สมมติฐานเดิมนะแต่ด้วยสมมติฐานใหม่แล้วทำเล่นแรงๆเศรษฐกิจอเมริกาจะชะลอไหม ภาคอสังหาของเขาดอกเบี้ยไม่ลงจะยังมีศักยภาพในการจ่ายเงินกู้อยู่ไหม แล้วก็หนี้สินภาคครัวเรือนจะมีปัญหาไหมหนี้บัตรเครดิตจะมีปัญหาไหมวันนี้ถ้าใครดูจริงๆเนี่ยหนี้บัตรเครดิตกับหนี้ของสินเชื่อรายย่อยของอเมริกาเนี่ยมีปัญหาอยู่นะ หนี้เสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วดอกเบี้ยไม่ลงจะเอายังไง นี่เนี่ยคือคือมันเป็นปัญหาแล้วก็สมมุติเอาแบบสุดโต่งว่าแล้วถ้าหุ้นอเมริกาอยู่ดีๆถูก take profit ลงมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คนอเมริกันนี่ wealth หายไปเลยนะ
อืม
วันนี้ที่เขายังยืนอยู่ได้เศรษฐกิจเขายังโตดีอยู่ได้เนี่ยหลักๆก็คือคนอเมริกาเล่นหุ้น นะครับมีใครเห็นมีใครดูตัวเลขไหมครับว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันมีหุ้นอยู่นะครับ ประเทศไทยเดี๋ยวมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ของเขา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่มีการลงทุนในหุ้นนี่ยังไม่นับบิตคอยน์อีกนะครับเด็กรุ่นใหม่ดังนั้นเนี่ยคนมากกว่าครึ่งเขาได้ประโยชน์จากหุ้นขึ้นถ้าวันใดวันหนึ่งที่หุ้นมันมันไม่ขึ้นอ่ะ มันลงขึ้นมาทำยังไง นี่อันนี้เป็นคำถามที่ผมตั้งเอาไว้เฉยๆตั้งเอาไว้บน
อืม
บนความเสี่ยงว่าหุ้นอเมริกาวันนี้แพง ผมไม่ได้ตั้งสมมติฐานความน่ากลัวตรงนี้บนบนราคาหุ้นอเมริกาถูกสมมติถ้าหุ้นอเมริกามันถูก
อืม
พี อี อยู่ประมาณสักสิบห้าเท่าสิบหกเท่า ผมจะไม่ได้กลัวนะนะครับผมก็จะไม่ต้องพูดความเสี่ยงพวกนี้มากนักก็ไม่เป็นไรก็ถ้ามีความเสี่ยงอย่างมากก็ลงไม่เยอะ
ค่ะ
downside ไม่จำกัดแต่วันนี้ พี อี มันขึ้นไป ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เท่าในตลาดหุ้นอเมริกา หุ้นเจ็ดนางฟ้าบางตัวก็ล่อไปห้าสิบเท่าหกสิบเท่ามันก็ต้องระมัดระวังหน่อยไหมล่ะ
ใครจะไปคิดว่าแนะว่า
ผมเป็นคือนี่ผม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยจะถึง หกพัน จุดอ่ะพี่
เออคือคือก็คาดคาดการณ์กันได้ไงแต่คือ จอยมัน มันไม่มีตลาดหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งในโลกนะที่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไม่ลงนะ
<laughs>
มันแค่กี่โมงนะจอย
อ้าวแต่เขาแต่เขาเพิ่งมานะเขาเพิ่งมา
เรา
แต่มันขึ้นมาหลายปีแล้วจริงๆนะ
แต่หุ้นแต่หุ้นอเมริกามันขึ้นมาเยอะแล้วไง
อืม
ก็ขึ้นก่อนที่ทรัมป์จะมาด้วยไงแล้วก็ทรัมป์มาก็ยิ่งบวกเข้าไปใหญ่แล้วก็
ค่ะ
historical high ทองก็ historical high Bitcoin ก็ historical high หุ้นอเมริกาก็ historical high จอยเรายังอยู่ในช่วงของเราต้องเราก็ต้องเข้าใจนิดนึงเราต้องเตือนนักลงทุนถึงแม้ว่าจะเตือนผิด ไม่เป็นไรครับเตือนเตือนเตือนไว้ก่อนเหมือนกับที่ตลาดหลักทรัพย์เตือน
อืมอืม
DELTA ครับ
ค่ะให้ให้ระมัดระวังอ่านไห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 นๆจะเข้าเรื่องแล้วพี่วีเราเปิดตลาดวันนี้นะเปิดในแดนลบก็จริงนะแต่มันมีแรงฮึดสู้กลับและแรงฮึดสู้กลับนี้มาจากพี่เดลจริงๆ
เรา มาจาก DELTA
มาจากพี่เดลจริงๆอย่างที่บอกไปนะคะเวลาที่เราอยู่ในตลาดอ่ะ
<laughs>
ถ้าเราอยากเห็นหุ้นขึ้นเราก็แบบเออพี่เดลขึ้นขึ้นไปเหอะเวลาที่แบบว่าใคร short ทีเฟกก็บอกพี่เดลลงลงมาเหอะมันจะได้ปิด job ไปแต่นะ
ตอนนี้ใครตอนนี้ใครเล่นฟิวเจอร์ก็ดู DELTA ตัวเดียว <laughs> ตลาดหลักทรัพย์ก็รู้ปัญหานะครับก็เป็นกำลังใจให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปตรวจสอบปัญหานี้ให้เจอนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะให้
เออ
หนึ่งคือ DELTA สภาพคล่องไม่ได้เยอะนะอ่ะพูดจริงๆนะแต่ Market
อืม free float นิดเดียวเองอ่ะ
ได้แต่ Market Cap เขาใหญ่มากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองนึกถึงภาพสิว่าต่างประเทศเนี่ยคือหรือนักลงทุนอาจจะไม่ใช่ต่างประเทศก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหาว่าเขานักลงทุนคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาศัยเกมนี้ก็ได้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยฉันมีหน้าตัก DELTA อยู่แล้วฉันปัด DELTA ขึ้นไปแล้วฉัน long future แล้วฉันทุบ DELTA ลงมาแล้วฉัน short future เขาจะทำกำไรได้ง่ายขนาดนี้เลยเขาจะเอาเปรียบนักลงทุนรายย่อยขนาดนี้เลยอะ
อืม อืม
นะครับก็เราก็ต้องเตือนค่ะคราวนี้คำว่าเตือนเนี่ยเตือนเตือนแล้วยังไปต่อเนี่ยแสดงว่าเขาเตือนแล้วไม่ฟังไงแสดงว่าไอ้คำเตือนเนี่ยมันเป็นคำเตือนที่เหมือนเป็นลมปากที่ออกมาแต่ไม่เชื่อ
พี่วีเอาจริงถ้า พี อี ที่เก้าสิบเอ็ดเท่าอ่ะเราจะอายุถึงเหรอ
มันไม่มันมันไม่มีเหตุผลเอางี้แล้วกันคุณจะไปหาเหตุผลอะไรที่คุณจะซื้อขาย พี อี กันเก้าสิบเท่าอ่ะบอกว่าเอ้ยปีหน้ากำไรโตขึ้นปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้ากำไรโตอีกประมาณนั่นแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไม่ถึงด้วยอ่าแต่ พี อี จะลงมาเหลือประมาณเจ็ดสิบเท่านะ
อืม
พี่ พี อี เจ็ดสิบเท่าเนี่ยมันแพงกว่า NVIDIA อยู่นะเนี่ยนี่ขนาดฉันกำไรปีหน้าแล้วนะใช่ไหมครับมันแล้วมันกลายเป็น Market Cap ใหญ่อันดับหนึ่งอ่ะแล้วคุณสามารถใช้เขาดันดัชนีได้ผมไม่พยายามจะพูดว่าเอางี้ไหมตลาดหลักทรัพย์นะคุณแก้ปัญหาไหมก็บอกมาหลายทีแล้วตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ฟังว่าเฮ้ยคุณมีสิทธิ์ในการที่จะเอาหุ้นตัวใดตัวหนึ่งออกจาก SET ห้าสิบนะไม่ได้ผิดกฎหมายนะคุณมี right to do it ทำสิ
อืม
เอาออกไปดิทำไมไม่เอาออกอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับแล้วก็
เดี๋ยวประชุมรอบหน้าเดี๋ยวส่งพี่เข้าไปประชุมด้วย
แล้วเอาออกไปเลย อืมคือคือตลาดเนี่ยมีอำนาจแต่แต่อย่าอย่าอย่าให้อำนาจนั้นเนี่ยมันเป็นอำนาจที่ที่ไม่สามารถใช้ได้คือคุณสามารถที่จะคือคุณเป็นเจ้าของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคุณเป็นผู้บริหารคุณเป็นบอร์ดหรือว่าคุณจะเป็นผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยคุณเจอปัญหาแล้วคุณถ้าคุณแก้ได้ในฉับพลันเลยเนี่ยนะก็เอ้ยไปตรวจสอบดูไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มึงทำมึงทำมึงหยุดทำเดี๋ยวนี้นะโอเคผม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 คิดว่าวิธีนี้ได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอะอย่างอย่างอย่างเราจับบอสพอเราจับทนายตั้มเข้าไปเนี่ยบางทีหลักฐานศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยแต่เขาต้องฝากขังก่อนเห็นป่ะทำไมกฎหมายให้ฝากขังทั้งที่จริงๆเขายังไม่ผิดศาลยังไม่ได้ตัดสินให้ผิดคุณก็จับมาแจ้งข้อหาเขาก็ใช้เหตุผลว่าเขาก็จะบอกเออกฎหมายยังเปิดช่องว่าเออผมกลัวคุณจะหนีผมกลัวคุณจะไปแปลงไปเปลี่ยนหลักฐานเพราะฉะนั้นผมขอฝากขังคุณก่อนศาลก็อนุมัติให้เกิดการฝากขังเช่นเดียวกันเราสงสัยว่า DELTA มีปัญหาแต่ยังไม่ได้โทษคุณนะแต่ผมขอเอาคุณออกจาก SET ห้าสิบก่อนได้ไหม
คือคือทางออกเดียวเลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าดูจากคำเตือนนะพี่ก็คือเตือน พี อี เก้าสิบเอ็ด เท่า Price to book value อยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่าซึ่งไม่ใช่เป็นการเตือนครั้งแรกนะตอนที่เขายังไม่แตกพาก็เตือนไปแล้วด้วย
เตือนใคร เตือนใคร ก็ต้องถามว่าตลาดหลักทรัพย์เตือนใครเตือนคนที่ฟังหรือเตือนคนที่ไม่ฟังเตือนแล้วมีคนฟังหรือไม่มีคนฟัง
เตือน ก็ ก็เอาจริงก็อยากให้หุ้นขึ้นไง
ก็ดูกันต่อไปว่า อ่าคุณเตือนเตือนไปเสร็จแล้วหุ้นขึ้นไปทำนิวไฮอีกทีนึง
อืม
ฟังไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs> คนที่เขาฟังอ่ะเขาก็ฟังไอ้คนที่ไม่ฟังก็ไม่ฟังแล้วเผอิญคนไม่ฟังอ่ะมันมีอำนาจไง
อ่ะ
เขามีพลังไม่ใช่มีอำนาจเดี๋ยวหาว่าหาว่าผมไปเข้าไปไปด่าใครอีกเขามีเขามีพลังในการที่จะยังคอยเล่นเกมนี้ได้อยู่ไงแล้วก็
อืม
ตราบใดที่มันไม่มีบทลงโทษหรือว่าลงโทษฉันไม่ได้หรอกอย่าหวังว่าเลยฉันน่ะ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 แบบโอ้โหใช้ใช้ช่องว่างทางกฎหมายก็อย่าปล่อยให้เขาใช้ช่องว่างทางกฎหมายสิปิดช่องว่างไปเลยถ้าเอา
อืม
DELTA ออกนี่แม่งกระจายเลยนะ วงแตกเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวก็ปรับกลยุทธ์ไม่ทันเพราะว่าถ้าเราอาจจะคุ้นชินกับ
อืม
DELTA ไปแล้วแต่เนี้ยฝากฝากเอาไว้ด้วยมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดแต่ไหนๆตลาดเตือนเรื่อง พี อี แล้วเรื่อง price to book แล้วพี่วีเสริมนิดนึงได้ไหมว่าเวลาที่เราจะไปดูหุ้นตัวอื่นนะหลายคนจะบอกว่าก็เตือนก็เตือนไปสิไม่ได้เทรด DELTA ไม่ได้ซื้อ DELTA ไงแต่ว่าถ้าเกิดไปดูในหุ้นตัวอื่นถ้าเจอ พี อี สูงขนาดนี้ price to book value สูงขนาดนี้มันอันตรายจริงไหม
มันมันอันตรายครับมันอันตรายตลอดนะครับว่าแม้กระทั่งวันนี้อเมริกาเองเนี่ย พี่ยังพูดว่าอันตรายเลยถูกป่ะ
อืม
ว่าแต่ว่ามันเราไม่รู้ว่ากี่โมงเหมือน DELTA อันตรายเตือนไปแต่ก็ไม่รู้ว่ากี่โมง
อืม
<laughs> ใช่ไหมครับว่าเขาจะใช้
<laughs>
DELTA มาเป็นตัวปั่นได้กี่โมงไงอืม อ่าแต่ว่าการซื้อหุ้น พี อี ที่แพงๆเราเราซื้อได้นะครับแต่ว่าเราต้องมั่นใจว่าบริษัทเนี้ยมันเป็นเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะมัน growth story มันยังอีกสิบปีมันโตได้ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย อ่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็ยังพอที่จะอนุโลมได้ถูกไหมครับแต่บริษัทที่มันอิ่มตัวไม่ใช่อิ่มตัวบริษัทที่เปิดมานานแล้วแล้วฐานรายได้กำไรเขาก็โตขนาดนี้จะให้โตสองสองเท่าภายในอีกห้าปีข้างหน้ามันทำได้ยังไง อย่าง DELTA เนี้ยคุณจะให้กำไรเขาโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีก สองสาม ปีข้างหน้าเพื่อให้ พี อี ลงมาเหลือ ยี่สิบสามสิบ เท่าเนี่ยเหมือนที่ควรจะเป็นอ่ะมันมันเป็นไปได้ไหมอันนี้เราต้องเราต้องพิจารณาตรงนี้ครับผมก็ไม่อยากจะบอกว่า พี อี แพง แล้วแล้วมันแพงหรือบอกว่า พี อี ถูกแล้วมันถูก พี อี ถูกแย่ๆก็มี พี อี แพงดีๆก็มีเพียงแต่ว่าการที่บอกว่า พี อี หกสิบเจ็ดสิบ เท่าเนี่ยเราต้องมองนิดนึงก่อนว่าเฮ้ยโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยหุ้นอย่างเนี้ย อาร์ โอ อี ของตัว DELTA เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันควรจะมี พี อี ประมาณเท่าไหร่เราก็ต้องให้พรีเมียมเขาอ่ะเราก็ยอมรับที่ พี อี สามสิบ เท่าก็แล้วกันเพราะอาร์ โออี
อืม
เขาสูงมากใช่ไหมครับเพราะอย่างเซเว่นเนี่ย พี อี ยี่สิบ เท่าเขาก็ซื้อ ยี่สิบ เท่าอันนี้ พี อี สามสิบ เท่าคิดกันแบบง่ายๆกลมๆก็อ่ะ พี อี สามสิบ เท่าแต่วันนี้ พี อี เจ็ดสิบ เท่าเราก็ต้องมองว่าโอ้เราต้องรออีกสี่ปีเพื่อให้ พี อี ลงมาเหลือสามสิบเท่าเงี้ยเรารอสี่ปีแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงไหมมันเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องยอมรับนะครับ
ค่ะ
อ่ามันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากจะบอกฟันธงว่า พี อี เจ็ดสิบ เท่าแล้วมันแพง แต่อยากจะบอกว่าอ่าเราต้องเราต้องรู้ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างหรือว่าการคาดการณ์กำไรข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอ่าถ้าบริษัทมันฐานรายได้ฐานกำไรมันใหญ่แล้วเนี่ยจะทำให้มันโตต่อไปแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปีเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรอ
ค่ะ
จะเป็นไปได้หรอเหมือนเหมือนจะบอกว่าให้ ซี พี ออ โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยพูดให้ตายผมก็ไม่เชื่อ
อืม
<laughs> ฐานรายได้เขาเป็นแสนแสนล้านแล้วคุณจะไปเชื่อได้ไงเหมือนบอกแบงก์จะโต สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปีจอยเชื่อไหม
อืม
อืมมันไม่เชื่อเพราะว่า จี ดีพี
<laughs>
growth ของประเทศไทย สามเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปีมันเป็นไปไม่ได้นอกจากมันมันเป็นไปได้นอกจากมันจะมีอะไรที่ special จริงๆที่เช่น merger acquisition หรืออะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้มันยังไม่มีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
Delta คุณจะหวัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปีข้างหน้าเพื่อให้กำไรมันโตมาเท่าตัวแล้วก็บอกว่า พี อี จากหกสิบเท่าจนลงมาเหลือสามสิบเท่าเราเราคิดว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราคิดว่าเป็นไปได้ชัวร์ก็ซื้อไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณรับความเสี่ยงได้ไงและคุณคาดการณ์ไปแล้วแต่คุณถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันก็มันก็อันตรายที่เราจะไปลงทุนในกันใน
อืม
พี อี ที่ที่แพงขนาดนี้แต่ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาก็เคยพูดนะครับเขาจะไม่ซื้อหุ้นที่มี พี อี แพงๆอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
อืมซึ่งอันนี้ก็เป็นเชิง valuation นะว่าการแพงเกินไปตลาดเนี่ยรับรู้ข่าวดีข้างหน้ามากเกินไปอะไรที่มันมีการผิดพลาดและไม่เป็นไปตามคาดราคาหุ้นพร้อมจะลงมาได้ทุกเมื่อนะครับดังนั้นเราก็ได้แค่บอกแหละเออคือคือผมก็ไม่รู้จะเตือนอะไรนะคือเตือนรายย่อยเหรอแล้วรายย่อยก็ไม่ได้เล่นไง
ค่ะ
<laughs>
เอาไว้เอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมุมคิดละกัน แล้วก็ที่เหลือคุณผู้ชมก็แค่เอาสิ่งที่พี่วีเล่าให้ฟังเนี่ยไปแตกย่อยกับหุ้นหุ้นที่คุณผู้ชมสนใจนะคะวันนี้หยิบเอาตัวเดลต้ามาประเดิมวันแรกเลย
ครับ
เพราะว่าคิดว่ามันสำคัญ คิดว่ามันสำคัญ และถ้าเรายังอยู่ในตลาดหุ้นน่ะ เราก็ยังอยู่กับกับเดลต้าและจะคุยถึงเดลต้าในทุกๆวันไปนี่แหละ แต่แต่มันมีมุมที่พี่วีสอนไปนะคะ
อืม
พี่วีสั้นๆตรงนี้นิดนึงกำลังสู้กันอยู่ พันสี่ร้อยหกสิบ วันนี้กลยุทธ์ทำไงดีคะพี่
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าเราตัดเดลต้าออกไปเนี่ยถือว่าไม่แพงนะจอย
เราตัดไม่ได้ไงพี่
<laughs> ไม่พี่ไม่เราตัดในในใจเราตัดในใจตลาดเขาไม่ตัดออกแล้วค่ะ <laughs> เอ่อแต่แต่ผมยังแนะนำอยู่นะให้เอาเดลต้าออกจาก SET ห้าสิบแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
อืม เดี๋ยวเราต้องดูรอบครึ่งปีหน้าอ่ะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรครับตลาดหลักผมก็ เคารพ
อืม
เราเคารพการตัดสินใจของตลาดหลักทรัพย์เรามีหน้าที่ที่จะบอกว่าตลาดหลักทรัพย์ทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็เราเคารพในการตัดสินใจของของของผู้บริหารระดับสูงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่เขามีเหตุและมีผลและมีข้อมูลมากกว่าเรานะครับแต่ว่าต้องบอกนิดนึงก่อนว่าถ้าไม่รวมเดลต้าจริงๆอ่ะเราตัดของเราเองนะครับตลาดไม่ได้ตัดดัชนีหุ้นไทยก็อยู่ประมาณ
<laughs>
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับมันหายไปร้อยกว่าจุด
ค่ะ
อ่าซึ่งถ้าเรามองตรงนั้นไปก็แปลว่า พี อี ของตลาดหุ้นไทยก็อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เท่าอะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าอย่างหุ้นกลุ่มแบงก์หุ้นกลุ่มพลังงานหุ้นกลุ่มอสังหาเนี่ย Key Price to Book ต่ำกว่าหนึ่งหมดเลยนะจอย พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่าหมดทุกตัวเลยนะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าหุ้นใหญ่ๆในหลายๆกลุ่มนะครับอสังหาเอยหรือ แบงก์เอยพลังงานปิโตรเคมีเอยเนี่ยซึ่งรวมกันก็ Market Cap ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะครับ มี Price to Book Value ต่ำกว่า หนึ่ง และมี พี อี ต่ำกว่า สิบ และ Dividend Yield มากกว่า ห้า เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้แพงเวอร์แต่ว่าจะถามว่าจะขึ้นไปไหมไม่มันมันมันไม่มีการ growth แต่ว่าถ้าลงมาเนี่ยพี่ว่าน่าสนใจอย่างเช่นรอบระยะสั้น สองสาม เดือนเนี้ยจนถึงต้นปีหน้ามกราคมอ่ะพี่ยังเชื่อว่า หนึ่งสี่ห้าศูนย์นะรับอยู่หลักๆคือแล้วก็ผมพี่ก็เชื่อว่าหุ้นกลุ่มธนาคารหุ้นกลุ่มค้าปลีกหุ้นกลุ่มโรงแรมหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับยังเป็นตัว drive ตลาดหุ้นไทยได้อยู่เพราะอะไรหนึ่งดอกเบี้ยไม่ลงดีกว่ากลุ่มธนาคารตอนนักท่องเที่ยวไตรมาสสี่จะดีมากดีกว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยว สินค้าจำเป็นยังคงขายได้ดีใช่ไหมครับแล้วมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะแจกเงินแจกอะไรก็ว่ากันไปหรือจะมีมาตรการช็อปช่วยชาติหรือจะมีการมาตรการเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็เกิดจะต้นการบริโภคในประเทศเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสินค้าจำเป็นพวก ซี พี โอ นะครับอ่าก็ก็ยังคงได้รับอานิสงส์หรือพวกหุ้นพวกเครื่องดื่มอย่างพวกอีชินะครับที่ที่ยอดขายเขายังดีอยู่หรือแม้กระทั่งหุ้นที่ under value อย่าง โอ เอส พี นะครับที่ลงมาค่อนข้างเยอะและ พี อี อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำเนี่ยผมเชื่ออ่ามันก็จะกำไรก็จะเริ่มเราเห็นเริ่มเราเห็นกำไรในไตรมาสสามที่ของกลุ่มพวกนี้เริ่มฟื้นตัวกลุ่มหลักๆพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับ domestic play เนี่ยกำไรอ่ะมันเริ่มดีขึ้นกำไรไตรมาสสามที่แย่เนี่ยเป็นเพราะปิโตรเคมีพลังงานโรงกลั่นทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหลีกเลี่ยงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากทรัมป์เนี่ยให้เลือกให้เลือกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
domestic play เอาไว้ก่อนเลยเพราะว่าเราจะได้รับผลกระทบน้อยถ้าทรัมป์ออกมาตรการทางด้านภาษีออกมานะครับนะมันก็จะทำให้เราได้ประโยชน์แล้วก็เชื่ออีกอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มส่งออกแต่ว่าส่งออกให้เป็นกลุ่มส่งออกเกษตรคือพวก
อืม
ที ยู เพราะอะไรเพราะว่าเขาคงไม่เล่นอาหารนะเอางี้แล้วกันและ ที ยู เนี่ยเขาไปเปิดธุรกิจในอเมริกาถูกไหมครับเขามีบริษัทในอเมริกาเพราะฉะนั้นถ้าลดภาษีเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยนะ นะครับอ่าซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็มันก็มันก็เป็นผลดีเพราะฉะนั้นเราก็เลือกบริษัทที่หนึ่งคือไม่ได้รับผลกระทบกับทรัมป์สองถ้าทรัมป์มาแล้วเล่นแรงๆจริงๆเนี่ยก็จะมี ที ยู มี ดับเบิลยู เอช เอ อมตะพวกนี้ครับที่จะได้ประโยชน์จากการย้ายฐานกำลังการผลิตเข้ามาในประเทศไทยเราก็ดูกลุ่มพวกนี้ไปเพราะว่ามันจะเป็นกลุ่มหลักในการที่จะผลักดันโดยไม่เอาเดลต้านะครับเป็นคนผลักดันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังว่าเฮ้ยจากนี้ไปเรายังมีกองทุนวายุภักษ์มีไทย
ค่ะ
อี เอสจีเข้ามาเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็น
อืมอืม
หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยในช่วงต้นปีหน้ายังมีอยู่เพราะว่าเงินมันยังไหลเข้าแล้วก็ยังมีประเด็นบวกไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่ จี ดี พี growth จะดีแต่ปีหน้าเราต้องระวังว่าถ้าทรัมป์เล่นแรงจริงๆแล้วเศรษฐกิจโลกชะลอตัวรวมถึงอเมริกาด้วยนะครับชะลอตัวเนี่ยผมกลัวว่า downside risk ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยอ่ามันยังไม่จบมันยังมีอีกนะครับเราก็เล่นกันตรงนี้ให้ด้วยความระมัดระวังแล้วกันว่าขึ้นไปให้ขายอย่าขึ้นไปแล้วนักวิเคราะห์บอกว่าพอขึ้นไป
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย นักวิเคราะห์ปรับเป้าเป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหวัง
อืมอืม
โลกยังมีความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างเยอะ การที่จะขึ้นไป พันหก พันเจ็ดร้อย เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ในปีหน้า แต่ถ้าลงมา พันสองร้อย หรือต่ำกว่า พันสามร้อย ปีหน้า ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งในการซื้อนะครับอ่ะ
แต่ที่แน่ๆแล้ว
อันนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วก็ชื่อหุ้นที่เราจะสามารถที่จะเก็งกำไรได้ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยไปทำการบ้านกันด้วยแต่ที่แน่ๆระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพี่วีมาคอยกระซิบให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยในทุกๆวันจันทร์นะคะวันนี้ขอบคุณพี่วีมากค่ะ
ใช่ค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ